โอเคก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่ผมเซรูตี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่เกม Don't Starve โอเคนะ โอเค เมื่อกี้แม่งเป็นอะไรไม่รู้นะครับ Don't Starve เกิดอาการที่เขาเรียกว่าอัดไม่ได้นะครับ ก็ไปแก้นิดหน่อยนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะไปหาไปหาแร่กันนะครับ รู้สึกเหมือนเราต้องไปทางนี้นะ โอเค เราก็ปล่อยมันไปครับ อันนี้เราทิ้งมันไปเลยครับ ให้ผมรู้สึกว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้นปะเออ อืม ambient ป่ะวะ ไม่รู้นะ เนี่ย รู้สึกเหมือนแถบเครื่องมือมันใหญ่กว่าเดิมนะครับ เป็นอะไรวะ อันนี้ป่ะวะ อะไรของมัน อืมรู้สึกแถบมันเริ่มอันเบิ่มเลยเนี่ยอย่างใหญ่ครับ โอ้โหแบบ อะไรนี่ อาจจะเกิดปัญหาหน่อยนึงนะครับ ก็ขออภัยครับ ไม่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อยู่ดีแบบเกมแม่งแบบ เพราะโปรแกรม Action เนี่ยพอเวลากดอัดทีไรนะพอเวลาเข้าโปรแกรมใหม่ทีไรเนี่ยมันแบบแบบ ชอบ <coughs> ชอบไป setting ใหม่ตลอดนะครับ โอ้ยอะไรติดคอ <coughs> แฮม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  เนี่ยเราเจอหลุมแล้ว ลงมาเลยครับ อ่าโอเค แล้วเราก็จะโผล่ ที่ไม่รู้ครับอ่า อ่ามีบ้านหมูครับแถวนี้ ชัดเลย เดี๋ยวเราขอฆ่าหมูตัวนี้แล้วกันนะ ไม่ว่ากัน เดี๋ยว ไม่มีใครเห็นโอเคนะ โอ้ยตรงนี้หมูเยอะว่ะเอ้ยแครอท โอ้โหแครอท โอเคครับมา เฮ้ยโหเพียบเลยของ ตรงนี้ก็สามารถกด spacebar ค้างนะครับนะ ให้มันเก็บไปอ่ะ เก็บแครอท อ่าขอบใจมาก เพียบ โอเคตัวนี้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  ลากไปไกลหน่อยลากไปไกลถิ่นหน่อย อุ้ยควาย เฮ้ยขี้ขี้ขี้โอเคครับถ้าเราเก็บขี้มาเนี่ยมันจะเอาไปทำปุ๋ยได้ครับ เฮ้ยเราเจอตัวรอดแล้ว เอากิน อย่าเข้ามาทีเดียวสามตัวเดี๋ยวเว้ย โอ้โหสี่ตัว เอาตัวเดียวพอจ้ะ โอเครอมันเข้ามานะ มันก็จะกิน เราก็ช่วยเวลานั่นแหละตีแม่งนั่นแหละเยี่ยมมาก อ่ะหายหมดเลย หมดทินเลยครับมา ไม่เป็นไรเราได้มาอันเดียวก็พอละ หินอยู่ไหนจ้าหิน อ้าวเต็ม โอ้อันนี้มาทำไมเนี่ย อ้าวมืด What the fuck มันมืดเลยจังแล้วหินนะ หินอยู่ไหน แล้วหินอยู่ไหนอ่ะ ความจริงในพื้นที่แบบนี้จะมีหินนะแต่แม่งหินไม่รู้ไปไหนละ แล้วสมองถ้าเราไม่คราฟอะไรใหม่มันก็จะ ลดลงเรื่อยๆนะครับนะ อะไรเนี่ยมีแต่หญ้าทั้งหมดเลยมีหินอยู่ไหนนะ มีหินไหม Where is the rock? หินอยู่ไหน หินหายครับ ชัดชาติ ทิ้งไปเถอะ มันครีเนี่ยครีครี โว้ เป็นฟูงเลย เป็นฟูงเลยโลกาย แตกตื่นกันเลยครับอ่ะตื่น โยโลโลไม่อยู่ละ ถ้ามันจะต่อยยังไงไม่รู้นะ หินจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อะ ไม่มีหินเลย มันก็จะมืดแล้วด้วยเนี่ยนะ ว่าแต่เราลืมตัดไม้ ชัดชาดเลยมึง เราเกี่ยวอะไรกับชัดชาด เฮ้ยเจอหินแล้ว Yeah, fuck you guys. อะ ไม่เอา เย่ Yeah เราต้องหาหินที่มันหน้าตาคล้ายทอง อุ้ยชิบหายแล้ว เราต้องอยู่แถวนี้แล้วครับ โอเค เราจะตั้งถิ่นฐานอยู่นี่แล้วกันนะครับ มืดพอดี ทิ้งแม่งมันไหม โอเค เฮ้ย เฮ้ยเจ๊จ๊ะจ๊ะจ๊ะเรียบร้อย อ้าว What is this ขอพอแบบ นี่มันอะไรเนี่ย อืมฮึ อ้าว เมื่อกี้มันกินแล้วครับ อันนี้คืออะไรครับ crimson feather มันคือขนนกเหรอครับ อ๋อ ขนนกสีแดง เดี๋ยวเราทำชุดเกราะใส่กันแล้วกันนะครับ เยี่ยม กันศัตรูตี เฮ้ยจ้า อย่าเดิน เราต้องไปหาทองนะครับ มันไม่มีทอง เกมนี้แม่งก็ขุดทองไม่ได้ด้วยสัส crimson feather ทำอะไรได้วะเนี่ยโอ้ย กระเป๋าก็ยัง craft ไม่ได้อีก มาโลกนี้มันช่างน่าน่าเบื่อ นี่ craft ไม่ได้ ใช้แอนไซแอน machine ว้าย เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้นี่ครับ เผื่อมันเป็นปุ๋ยได้ อันไหนเยอะมาก เรายังหาทองไม่ได้เลย เราทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ เราต้องหาทองครับ แถวนี้มันอาจจะมีทองก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมต้องการเนี่ย คือผมจะเอามา craft ไอ้นี่ก็คือ hammer นะครับ ซึ่ง hammer เนี่ยมันใช้ sand machine กัน ใน hammer เนี่ยผมมีคนถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับ ก็ นี่ครับจะเห็นว่ามีบ้านหมูแถวนี้นะครับ ก็คือเราเอาไปทุบเนี่ย หมูมันไม่ว่าเลยเหรอครับ แต่ว่ามันจะ ไม่มีที่อยู่ประมาณนั้นนะ แล้วเราก็จะได้ของจากมันนะ เพราะว่าของดับตรงนั้นดีนะครับนะ เยอะแยะ ก็ต้องมาหาทองนะครับ ซึ่ง การจะหาทองได้เราต้อง มันต้องมีหินหน้าตาอีกอันหนึ่งนะ ไม่ใช่หน้าหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีหินหน้าตาอีกแบบหนึ่ง อะไรมันตื้อดึงตื้อดึงวะ อ๋อหิน อืม saving ทีแจกเลยครับนะ ซึ่ง Don't Starve เนี่ยดีอย่างนึงคือสามารถสร้างตัวละครเองได้นะวันนี้คือข้อดีของมัน แต่ว่าใช้เวลาสร้างนานหน่อยนึงก็ไม่สร้างแล้วกัน ตอนนี้คือแม่งทำไมแหลกจังเลย ให้มันบรรยากาศมันดูมืดมนงี้ไม่รู้ครับ ปัญหาของเราคือเราลืมตัดไม้นะครับนะ ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวเราล่าเนี้ยก่อน มานี่มานี่ เร็วเร็ว รอมันเดินเข้ามาครับ ครับครับปฏิดำ นั่นแหละกินไปเลยกินไปเลยกินไปเลย เย่ มันมีแต่หินหน้าตาแบบนี้วะ มันไม่มีหินหน้าตาดีอยู่นี้เลยเหรอ เดี๋ยว เอาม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 า เข้ามาเลยไม่ทำเลยหรอก ผมจะได้ว่าถ้ามันกินเนี่ยมันจะนอนนะครับถ้าจะจำได้นะลองดูลองดูเราไม่เสียหายครับ นั่นแหละกินเข้าไป เออมันกินเรื่อยๆเลยเว้ยมันกินเรื่อยๆเลยเว้ย อืมแค่เราเสียไปสองอันเลย ไอเวนเอ้ย อ่า อ่านี่กิน เดินเข้ามาใกล้ๆสิจ้า นั่นไงกินเวลาไปครึ่งค่อนวันละอือ เหลือเล็บเก้นเออนั่นแหละเยี่ยมมาก ฆ่ามันเลย ว่าแต่ต้นไม้มันอยู่ไหนวะเออฆ่าเออเดี๋ยวตัวนี้กัน เราเราเจอต้นไม้แล้วแต่ตอนนี้คือเราหาหินนะเออหินที่รูปร่าง ที่มันจะมีสีทองเปื้อนปนด้วยอะอันนั้นคือมันจะขุดแล้วมันจะได้ทองนะครับเอามึงรีบกินดิเออนั่นแหละเยี่ยมมาก ตีแม่ง โอ้ อืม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  เสียงเก็บมันสุดยอดมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีน่าเป็นการเปลี่ยนทิศนะครับ เอาตีไม่ทัน โอ้ย บ้านเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอเค อ้าว เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเงาอะไรวะน่ะ เฮ้ยเงาอะไรวะ เฮ้ยเงาอะไรวะน่ะ อ๋อเริ่มมึนแล้วถึงว่าอากาศไม่ค่อยวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละจะหิวแล้วเฮ้ยเออเออจะหิวตายแล้ว ทนหน่อยนะสตีฟเอ๋ย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วใจเย็น สตีฟจะเพิ่งเหนื่อย ชาติชาติ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยบ้านเรา ตรงไปเลย เมื่อกี้มันตัวอะไรวะแม่งมันหมาป่าใช่ไหม ไม่ได้ละต้องรีบกลับละ แต่เราหาหินไม่เจอนี่สิปัญหาหนัก เดี๋ยว บ้านเฮา เสบียงไม้ก็มีไม่ค่อยพอแต่เราได้นี่มาอาจจะช่วยได้ก็ได้นะครับ ไอ้ดักไอ้เนี่ยเดี๋ยวลองใช้ดูดิ เอาไม่ใช่ไม่ได้ทิ้งนั่นแหละ เออได้เว้ยโอเคได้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 นั่นแหละเยี่ยม โอเคเดี๋ยวเผาเนื้อกินดีกว่า ย่างเนื้อสิ นั่นแหละ อุ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหเป็นตัวเลยครับท่านผู้ชม เนื้อกระต่ายนี่มันอร่อยจริง กินแบบ ถ้ากินมันน่าจะอร่อยมาก โอ้โหใกล้ๆเลย อีกสักชิ้น นั่นแหละ อืมมันอยู่แบบ เฮ้ยไฟจะดับแล้ว เอาไงดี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  เอาไงดีเอาไงดี นี่เผาแม่ง อืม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 นั่นแหละโอ้โหได้เดือนทั้งคืนครับ เช้าก็ยังไม่หมดอะ แล้วเราก็เก็บเพิ่มใหม่นั่นแหละ เอามาทำไมเนี่ย เฮ้ยจะมืดแล้ว บ้าไม่ได้ทองเลยเซ็ง มืดแล้วครับเราก็ต้องรอเช้านะครับนะเราถึงจะไปหาทองได้แต่ปัญหาก็คือ ทองแม่งอยู่ไหนวะ ถ้าเราลองเดินลงไปตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เราต้องเดินไปทางนี้อาจจะมีแถวนี้ก็ได้นะ เราต้องลองเสี่ยงดู ปัญหาตอนนี้เราคือรอเช้านะครับ อ่าระหว่างรอเช้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง partner ดีกว่านะครับก็คือ ผมได้เป็น partner กับฟูลสกรีนเมื่อวันที่สี่มีนาคมนะครับอ่ะก็ขอบคุณทางฟูลสกรีนนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า ผมครับผมไปเข้ากับเขาได้ไงนะครับเพราะว่าเขามีข้อจำกัดของของเขานะครับเป็นวิวเป็น subscribe อะไรพวกนี้ แต่ซึ่งของผมนะมันยังไม่ถึงนะครับแต่ผมก็เข้าได้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นว่าเขารับหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะเขารับทุกคนนะครับแต่ว่า คือทีแรกผมก็นึกว่ามันจะไม่ได้หรอกสมัครไปเฉยๆอยู่ดีมันก็ได้นะครับไม่รู้เพราะอะไรครับก็ เฮ้ยชิบหายแล้วไงต้องหาอะไรครับแล้วครับไม่งั้นตายแน่นอน เอ้า แล้วไม่มีไอ้ไซแอนอะไรนั้นเราจะคาบยังไงอะ แน่ ไม่พูดถึงสมองอะไรเลยอะ อุ้ยหมาป่า no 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 มันนะ มันมันชอบมีอะไรหลอนมาตลอดเลยวะ โอ้โหเป็นตัวเลย เดี๋ยวเข้าไป ไว้เข้าไปไง ชาติชาติอ่ะ อะไร หมาป่าด้วย หายไปทีโว้ย เย็บแม่มอ้าว ทำไมมันมึนหัววะ สีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาแม่งแม่งมึนนะ มึนติ้วเลยครับ แบบนะครับรู้สึกเหมือนมึนๆ เฮ้ยพึ่งพึ่งโอ้ยอุ้ย ชาร์จชาร์จ no เอาไปดิสู ทำไมหน้าจอสว่างปกติอะ เฮ้ยอะไรนะ อะไรนะ เฮ้ยอะไรอะ อ่ามาป่าย อะไรนักหนาวะโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Don't Starve นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Fly away now, fly away now.